นิ้งหน่องไม่ใช่ติ้งต๊องนะ หากพวกเรากำลังสบายจะยักไหลพัน หากพวกเรากำลังสบายจะยักไหลพัน เอาหากพวกเรากำลังมีสุขกันหมดแล้วทุกได้ได้ทุกสิ่งจะมัววิ่งอะไรกันเราจงยักไหลพัน ตบมือพงหัวยักไหล อ่ะเห็นไหมลำบากไหม บางคนไม่มีชีวิตกำลังสบายจะยักไหลพันเอาหากพวกเรากำลังมีสุขกันหมดแล้วทุกได้ได้ทุกสิ่งจะมัววิ่งอะไรกันเราจงยักไหลพัน สุดยอด สุดยอดมาก ถูกต้องครับเวลาแลบลิ้นให้แลบลิ้นสองทีแลบแลบแลบมาหากพวกเรากำลังสบายจะแลบลิ้นพัน เอาหากพวกเรากำลังมีสุขกันหมดแล้วทุกได้ได้ถูกสิ่งจะมัววิ่งอะไรกันเราจงแลบลิ้นพัน หมดกิจกรรมนี้เธอจะต้องรู้จักเพื่อนให้มากที่สุด กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำให้ใจเบิกบานใครไม่มีคู่กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี ยามเราอยู่รวมกันตบมือกับเพื่อน เราจะช่วยเหลือกัน สุขทุกข์ปัญหาใด เมื่อเราเดินก้าวไป เราอยู่ว่ายิ่งใหญ่ ให้เรารักผู้นำด้วยสุดใจ สุดจิต สุดนำพลังความคิด เราอยู่ว่า ยิ่งใหญ่ ให้เรารักผู้อื่นเหมือนรักตัวเอง มีเพื่อนตบมือกับเพื่อนตบมือหนึ่งครั้งระวังมาโดนหน้าเพื่อนนะครับตีเล็งให้ดีๆตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอาพร้อมๆกันดิพูดตามครูความสุขอยู่ในใจฉัน ชี้ตัวเองความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉัน และในใจเธอ ว้ายพลอยไม่มีคู่แล้วล่ะ เอเล่ เธอพูดเองนะ ก็เปิ้ลสีอื่นก็ได้เหรอ มีเศษไหมครับ มีไหมครับ มีใครอยากคู่กับพลอยไหมครับ หนึ่งสองสามไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมคู่เองก็ได้ ความสุขอยู่ในใจฉัน และในใจเธอ ลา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 ตบมือตบมือลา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  ลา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  หนึ่งสองสามไปความสุขอยู่ในใจฉันความสุขอยู่ในใจเธอความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอความสุขอยู่ในใจฉันความสุขอยู่ในใจเธอความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอลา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  ลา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  ลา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 จับมือกันไว้จับมือกันไว้ จับมือกันไว้จับมือกันไว้จับมือกันไว้ เฮ้ยสองคนเหรอเป็นลำกันไว้ กันไว้จับมือกันไว้แกว่งซ้ายแกว่งขวาแกว่งซ้ายแกว่งขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหก I am เชอรี่จักรจี้หัวใจ
I am ตกกระจาย
ปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ ฉุบฉุบฉุบ คนแพ้ยืนขึ้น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  คนแพ้ยืนขึ้นยืนหรือยังแพ้ยืนขึ้นคนแพ้ยืนขึ้นแล้วเต้นหมีแพนด้าเอ้ายกมือซ้ายยกมือขวากระทืบเท้าซ้ายกระทืบเท้าขวาเอวเอวหมีแพนด้าแล้วก็หมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าแล้วก็นั่งลงป้ายจับมือแกว่งซ้ายแกว่งขวาแกว่งซ้ายแกว่งขวา
ซ้ายขวา
หนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้น
ดังๆกระเป๋ายิงชุบ ชุบ
ชุบ ชุบชุบชุบ
ชนะยืนขึ้นคนชนะยืนขึ้นชนะยืนขึ้นชนะยืนขึ้น
ใครชนะให้ยืนขึ้น
ชนะยืนขึ้น ยืนหรือยัง
ยืนหรือยัง
แล้วเต้นหมีแพนด้าป้ายยกมือซ้ายยกมือขวากระทืบเท้าซ้ายกระทืบเท้าขวาอ้าวหมีแพนด้าแล้วก็หมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าและในใจเธอความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอความสุขอยู่ในใจฉันความสุขอยู่ในใจเธอความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอลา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  ลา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 เปลี่ยนคู่ใหม่ที่ไม่ใช่คู่เดิม เปลี่ยนคู่ใหม่
ที่ไม่ใช่คู่เดิม
เปลี่ยนคู่ใหม่ที่ไม่ใช่คู่เดิม เปลี่ยนคู่ใหม่เปลี่ยนคู่ใหม่เปลี่ยนหรือยัง ถามชื่อเพื่อนว่าชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน ชอบกินอะไร ไม่ชอบอะไร อยู่ตำบลอะไร เดี๋ยวถามนะถ้าตอบไม่ได้โดน อันนี้คนที่หนึ่งนะคนที่หนึ่งนะจำด้วยนะจำด้วยนะ ได้หรือยัง
ดัง
ได้หรือยัง
ดัง
ได้หรือยัง
ๆได้แล้วคำตอบ
เปลี่ยนคู่ใหม่ที่ไม่ใช่คู่เดิม
คู่ เปลี่ยนคู่ใหม่และเปลี่ยนหน่วยสีด้วยครับเปลี่ยนหน่วยสีด้วย เปลี่ยนหน่วยสีห้ามซ้ำหน่วยสีเดิม
ถามชื่อเพื่อนว่าชื่ออะไร
ชื่อคำเอ้ยเจ้า
บ้านอยู่ที่ไหน
โอ้บ้านอยู่บ้านหอมเมืองสายเจ้า
ไม่ชอบอะไรอยู่ชั้นอะไรอยู่ตำบลอะไร
อยู่ชั้นบน
ถามแรก ถามกันแล้วรู้จักกันแล้วเหรอ เฮ้ยถามเนอะ จะไปแกว่งแฮนเดี๋ยวแขนแม่ก็จะรุด ซ้ายขวาซ้ายขวาแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาคายาบอกที่สุดก่อนก็ไม่หาไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ ไปหาย่า ตะเลใส่ปาก ปักกระเป๋ายิงจบอ้าวจบ จบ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 คนแพ้ยืนขึ้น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 แล้วเต้นท่าลิงป้ายยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาสายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันเรื่อยๆลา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  ลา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 แล้วก็นั่งลงชูมือสองข้างขึ้นมาชูมือสองข้างขึ้นมาเร็วๆชูมือสองข้างขึ้นมา โบกโบกไว้ โบกโบกโบก พร้อมยัง โบกโบกโบก หนึ่งสองสามป้ายเอาโอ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 ละเนอ โอ้ ผิด โอ เอาไหม อยู่ที่ชายทะเล เราร้องเพลงฮาเฮ ชาดีดาชาชาดีดาดีดาตบมือกับเพื่อนชาดีดาชาชาดีดาดีดาเธอมองหน้าฉันหน้าฉันก็มองหน้าเธอยิ้มยิ้มเธอยิ้มให้ฉันก็ฉันก็ยิ้มให้เธอเธอเป็นเพื่อนฉันนะฉันก็เป็นเพื่อนเธอ I love you เธอรักฉันฉันก็รักเธอตบมือลา ลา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  ลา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  ห้าคน
ห้าคนลูก
ห้าคนห้าคนห้าคน คนละสีด้วย
คละสีคละสีต้องไม่ใช่หน่วยสีเดียวกัน
ห้าคนคนละสีกันด้วย
ห้าคนห้าหน่วยสีเร็ว
ได้แล้วเลยยกมือให้ดัง
แดงเหลืองเขียวแดงฟ้าม่วง เขียวเยอะ
สี่
ใครก็ได้ครับชายหญิงได้หมด